มีแนวโน้มฮะ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นปีแห่งการแย่งซื้อตัวมนุษย์ทำงาน และถ้าใครมีฝีมือดีกล้าจ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเตือนเลยนะครับ ถ้านายจ้างไม่ขึ้นเงินเดือนให้เท่ากับชนะเงินเฟ้อปีนี้พนักงานลาออก
ร่วมคุยกับบัญชาโดยธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย
มีแนวโน้มฮะ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นปีแห่งการแย่งซื้อตัวมนุษย์ทำงาน และถ้าใครมีฝีมือดีกล้าจ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเตือนเลยนะครับ ถ้านายจ้างไม่ขึ้นเงินเดือนให้เท่ากับชนะเงินเฟ้อปีนี้พนักงานลาออก นี่เป็นบทสำรวจที่ออกมาจากทางด้านของ วอลเตอร์ประเทศไทยนะครับโรเบิร์ตวอลเตอร์นี่นะครับก็เป็นสถาบันเกี่ยวกับการทางเรื่องของการบริหารทรัพยากรบุคคลชื่อดังระดับโลกนะครับผู้ที่เปิดเผยเรื่องนี้ก็คือคุณปุญญนุชสิริสวัสดิ์วัฒนาเป็นผู้จัดการของโรเบิร์ตวอลเตอร์ประจำประเทศไทยนะครับก็ในช่วงประมาณปลายๆปีอย่างเงี้ยก็จะมีพวกประเภทแบบนะครับบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการพัฒนาทรัพยากรบุคคลเนี่ยออกมามองมุมมองแนวโน้มชี้เป้าว่าสิบอาชีพดีเด่นด้อยนะว่าไหนขึ้นเงินเดือนเท่าไหร่ขึ้นโบนัสอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับแต่นี่เป็นผลสำรวจหนึ่งที่น่าสนใจอย่างมากๆคือทำให้เห็นนะครับว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยมันมีข้อจำกัดกับปัจจัยลบเศรษฐกิจคืออะไรและทำยังไงจะรักษาคนเก่งเอาไว้ได้แล้วทำยังไงล่ะครับถ้าคนก็คิดว่าเงินเดือนปีนี้ขึ้นไม่ชนะเงินเฟ้อได้เวลาเซกู๊ดบายอะไรประมาณนั้นเนี่ยนะฮะเอางั้นถามท่านผู้ชมต่อเลยนี่เหมือนกันนะครับ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อีกห้าปีข้างหน้า เด็กจบปริญญาป้ายแดงปริญญาตรีป้ายแดงต้องได้ สองหมื่นห้าพัน บาทท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับส่งเลยครับ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยฮะ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เด็กจบปริญญาตรีป้ายแดงทุกวันนี้รับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ต้องได้รับ สองหมื่นห้าพัน หมายความว่าต้องขึ้นอีกหมื่นหนึ่งเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยส่งเลยครับใครเห็นด้วยก็พิมพ์คำว่าเห็นด้วยใครไม่เห็นด้วยก็พิมพ์คำว่าไม่เห็นด้วยนะฮะเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าทางด้านของคุณปุญญนุชสิริสวัสดิ์ วัฒนาผู้จัดการโรเบิร์ตวอลเตอร์ประเทศไทยนี่นะครับแกบอกอย่างนี้ครับว่ามาสำรวจกลุ่มนายจ้างและคนทำงานเมื่อเดือนกันยายนปี หกห้า สี่ร้อยหกสิบ รายใน แปด กลุ่มอุตสาหกรรมและโดยเฉพาะยิ่งอยู่ในเขตพัฒนาสามจังหวัด อี อี ซี นะครับบอกว่าตอนนี้แข่งขันกันสูงละและปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นปีที่บรรดาบริษัทห้างร้างหรือว่าองค์กรขนาดใหญ่ๆเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการรักษาคนเก่งขีดเส้นใต้นะคนเก่งกับคนที่มี talent สูงๆเอาไว้ไม่อย่างนั้นแล้วเขาโบยบินแน่แล้วเขาจะไม่อยู่ที่เดิมอย่างแน่ๆนี่นะครับสำหรับแนวโน้มการขึ้นเงินเดือนปี หกหก นะฮะ จากทางด้านของค่ายโรเบิร์ตวอลเตอร์เนี่ยเขาบอกว่า ตำแหน่งที่มีความเชี่ยวชาญสูงๆคนเก่งๆและประสบการณ์ต้องสูงฝีมือต้องดีนี่นะครับเขาคาดหวังการขึ้นเงินเดือนสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้หมายความว่าอัตราเงินเดือนขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่เนี่ยเขาคาดหวังครับว่าการขึ้นเงินเดือนสูงเนี่ยครับต้องมีมาก่อนเลยนะก็คือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนพนักงานที่อยู่ต่อแต่มีแนวโน้มจะได้เพิ่มเนี่ย สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนคนที่เลื่อนตำแหน่งจะได้เพิ่มไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะและคนที่ย้ายงานที่มีชุดทักษะแบบเรียกว่าพร้อมทำงานเนี่ยคาดหวังว่าจะรับเงินเดือนเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผลสำรวจนี้น่าสนใจต่อไปนะเขาบอกว่าเกือบ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะเศรษฐกิจถดถอยกับค่าครองชีพที่สูงขึ้นเนี่ยนะครับไม่เป็นอุปสรรคต่อการลาออก <laughs> ครับ ครับโอ้ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกเลยครับเศรษฐกิจถดถอยกับเงินเฟ้อแพงๆค่าครองชีพสูงเนี่ยนะฮะไม่เป็นอุปสรรคต่อการลาออกแม้ว่าอาจจะต้องเจอกับความเสี่ยงด้านความไม่มั่นคงในหน้าที่การงาน เออประโยคนี้ตีความได้หลายอย่างนะครับสำหรับมุมมองของมนุษย์เงินเดือนในปัจจุบันสำหรับประเทศไทยกันแล้วเนี่ยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ โรเบิร์ตวอลเตอร์เนี่ยยังบอกต่อไปนะครับว่าเงินเฟ้อตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเอางี้คือบางเดือนคือตอนนี้มันลดลงมาสามเดือนแล้วแต่ว่ายัง ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเคยสูงสุดประมาณ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบสิบสี่ปีเนี่ยนะครับแต่ปีนี้เขามองกันว่าเงินเฟ้อประเทศไทยจะอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นผลสำรวจที่บอกงี้ว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันกลายเป็นปัจจัยที่หนักและเป็นแรงกดดันที่แรงในการที่นายจ้างหรือเจ้าของกิจการเนี่ยจะตัดสินใจในการขึ้นค่าจ้างในปีหกหก นายจ้าง เหนื่อย ในขณะที่ลูกจ้างลุ้น ปรากฏว่าอย่างนี้ฮะลูกจ้างจากผลสำรวจนี้นะฮะกว่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ลูกจ้างคาดหวังว่านายจ้างจะพิจารณาต้นทุนค่าใช้จ่ายโสหุ้ยครองชีพของลูกน้องนะฮะแล้วควรที่จะมีการประเมินการเพิ่มขึ้นค่าจ้างและโบนัสก็เนี่ยตีความง่ายๆก็แสดงว่าโอ้โห แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ คิดว่านายจ้างควรจะเห็นอกเห็นใจนะค่าครองชีพก็สูงนะนะค่าใช้จ่ายเองก็แพงนะเพราะฉะนั้น แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ คาดหวังว่าควรจะพิจารณาในการขึ้นค่าจ้างกับโบนัส ในขณะที่เกือบ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าสนใจฮะบอกว่าจะหางานใหม่ถ้าบริษัทขึ้นเงินเดือนให้ต่ำกว่าเงินเฟ้อ <laughs> ขีดเส้นใต้อีกครับนะฮะ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ บอกถ้าเจ้าของบริษัทปีนี้พิจารณาแล้วขึ้นเงินเดือนต่ำกว่าเงินเฟ้อแล้วล่ะก็หางานใหม่นะครับหางานใหม่ทันทีเลยนะฮะงั้นถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่แล้วก็อย่าลืมตอบกันมาด้วยนะคำถามผมคือว่า ภายในห้าปีข้างหน้า สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คนจบปริญญาตรีป้ายแดงควรจะได้รับเงินเดือนสตาร์ท สองหมื่นห้าพัน บาทเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยส่งมาเลยครับท่านผู้ชมครับนะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยส่งมาเลยนะฮะ อันนี้เป็นหนึ่งที่ผมอยากเห็นนะครับโลกเปลี่ยนแปลงเจ้าของธุรกิจต้องใช้ robot นะถ้าทั่วทั่วไปจ่ายแต่ตัดเวลาอย่างไรเจ้าของเศรษฐกิจเขาไม่มีปัญหานะครับคุณเกษรก็สวัสดีค่ะเห็นด้วยครับนะฮะเห็นด้วยครับ ปริญญาตรีต้องได้ สองหมื่นห้าพัน เห็นด้วยครับโอ้โหอันนี้ค่อนข้างมาเยอะเหมือนกันนะครับเห็นด้วยครับเห็นด้วยครับนะฮะเออก็แปลกนะเพราะเป็นค่าจ้างขั้นต่ำดูเหมือนจะไม่ค่อยสนับสนุนนะแต่ถ้าเป็นปริญญาตรีป้ายแดงอันนี้หนุนนะฮะเฉลี่ยเพิ่มปีละ สองพัน เป็นไปได้หากเศรษฐกิจฟื้นตัวจากคุณนเรศนะครับคุณบรูเซก้าก็บอกว่าเห็นด้วยค่ะนะครับอ้าวส่งมาเยอะๆนะฮะคำถามนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขึ้นเงินเดือนเงินเดือนเนี่ยนะครับผมก็บอกว่า อีกห้าปี เด็กปริญญาตรีจบใหม่ป้ายแดงจากสถาบันไหนก็แล้วแต่แบบ no experience ประสบการณ์เป็นศูนย์เพิ่งจบมาเลยนี่นะฮะควรจะสตาร์ทเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน นะครับเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับส่งมาเลยครับใครเห็นด้วยว่าอีกห้าปีเด็กจบใหม่สตาร์ทป้ายแดงต้อง สองหมื่นห้าพัน พิมพ์เห็นด้วยมาเลยใครเห็นด้วยพิมพ์เห็นด้วยฮะใครไม่เห็นด้วยก็พิมพ์คำว่าไม่เห็นด้วยเข้ามานะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับสิ่งที่ผลสำรวจจากทางด้านของโรเบิร์ตวอลเตอร์ที่น่าสนใจไปเมื่อสักครู่บอกว่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ จะหางานใหม่ทันทีแหละถ้าบริษัทเนี่ยไม่ขึ้นเงินเดือนนะครับให้สูงกว่าเงินเฟ้อ รับรองลาออกแน่นะครับทีนี้พอไปถามฝั่งนายจ้างอันนี้ก็น่าสนใจนายจ้างบอกกว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับมีแนวโน้มจะขึ้นเงินเดือนเพิ่มอ่า ก็แสดงว่าเขาคงเห็นเหมือนกันนะฮะ คือปีนี้ทั้งปีเป็นปีที่ยากลำบากของทุกฝ่ายจริงๆเป็นปีที่เริ่มเปิดประเทศก็จริงกำไรเนี่ยอย่าไปพูดถึงนะครับอาจจะกลับมายากแต่กำไรที่กลับมาบางกลุ่มอุตสาหกรรมบางธุรกิจเป็นกำไรที่เกิดขึ้นจากการตัดควบคุมค่าใช้จ่ายซะส่วนใหญ่มากกว่าความสามารถในการหารายได้ อันนี้จะเป็นอย่างนั้นในขณะที่ธุรกิจที่อยู่ในภาคการส่งออกอันนี้ถือว่าปีนี้ดีเพราะว่าปีนี้ขยายกันแบบโอ้โหตัวเลขเยอะแต่ปีหน้าระวังฮะเหลือเพียงแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ และจะติดลบซะด้วยซ้ำไปมันดีไม่ดี กำไรในกลุ่มอุตสาหกรรมส่งออกปีนี้อาจจะต้องชดเชยกับผล ผลตอบแทนหรือผลประกอบการในปีหน้าซึ่งอาจจะทรงตัวเสมอตัวหรือทางขั้นติดลบก็เป็นไปได้นะครับทีนี้ผลสำรวจบอก เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ จะขึ้นเงินเดือนให้อันนี้คือนายจ้างนี่นะครับโดยเฉพาะพนักงานตำแหน่งระดับกลางถึงผู้จัดการอ๋อก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับระดับ white collar worker จนถึงระดับแบบผู้จัดการเนี่ยนะครับและถามว่าการเพิ่ม คือเขาจะขึ้นได้แค่ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ครับนะครับคือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นายจ้างบอกขึ้นให้แน่ขึ้นให้ในระดับกลางถึงผู้จัดการแต่อัตราการขึ้นเนี่ยขึ้นแค่ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเป็นไปตามสภาพของปัจจุบันที่ตอนนี้กำลังเจอเกี่ยวกับเรื่องของเนี้ยนะฮะภาวะที่กำลังเป็นห่วงเรื่องของเงินฟงเงินเฟ้อแล้วก็เรื่องของกิจการธุรกิจจะไปได้มากน้อยแค่ไหนกันอย่างไรเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับถึงได้ถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะฮะส่งมาด้วยนะครับ นะ ภายในห้าปีข้างหน้าเนี่ยเงินเดือนจบใหม่ป้ายแดงของเด็กที่จบปริญญาตรีไร้ประสบการณ์เนี่ยควรจะเป็น สองหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยส่งเลยนะครับ